สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Digital Today กับผมปองขวัญดอกกระโดน
Digital Today ผมสมยศนามพุทธา
สวัสดีครับพี่
สวัสดีคุณปอง
แม่สดใสจังเลยวันนี้
ครับ
ตื่นเช้ามันต้องสดใสแบบนี้
ครับ
บอกความสดใสความร่าเริงนี่
อ่าฮะ
มีให้ทุกท่านอยู่แล้ว
ใช่
พี่เคยไหมเวลาแบบเจอใครสักคนแล้วแบบเจอแล้วหงุดหงิดอะ อารมณ์เสียแบบ
อืม
คือเราอะสดใสอยู่แล้วเมื่อเราตื่นมาสดใสอยู่แล้ว แต่ไปเจอหน้าคนกินข้าวยัง
เออ
ต้องทำแบบเนาะ
เออ
สดใสแบบเจอกันแบบ
บอกบอกบุญไม่รับ
ถูก
อืม
เช่นเดียวกันครับพวกเราสองคนบอกว่าเจอหน้าคุณผู้ชมก็บอกว่า ยิ้มแย้ม
อ่า
หัวเราะ
ครับ
นี่แหละคือความสุขของเราแต่หัวเราะตรงนี้เนี่ยพร้อมกับการมีแบบประชาสัมพันธ์ข่าวเรื่องของดิจิตอล
อืมถูกครับ
ถูกไหมครับว่าเออตอนนี้ข่าวประชาของข่าวประชาสัมพันธ์ของดิจิตอลเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการให้บริการ
ครับ
พื้นที่ต่างๆ
ครับ
เรื่องของราคาหรือเรื่องอย่างอื่นเยอะแยะไป
ต้องรายการนะครับ
ถูกต้องครับครับผม มีความสุขจริงๆคุณผู้ชม
มีความสุขงั้นเดี๋ยวงี้นะครับคุณปอง อยากให้อยากให้คุณลองทักทายนะครับ
ครับผม
แฟนๆรายการ Digital Today นะครับ
ออกก็ทักทายไปแล้วไง
ทักทายไม่ใช่ทักทายแบบแบบไม่ปกติดิ ทักทายเป็นเป็นของคนอื่นไปอย่างเงี้ย
อะไรนะพี่แค่สวัสดีธรรมดาไม่ได้
ครับ
ต้องการแปลกๆมากกว่านี้
ถูก
ถ้าแหมว่าบอกว่าศิลปินดาราของเราแสดงว่าพี่ต้องเคยดูรายการปุ๊บปั๊บรับโชคพร้อมคุณผู้ชมแน่นอนเพราะว่าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณโจอี้เชิญยิ้ม
ครับ เคย ครับ
คุณหน่อยเชิญยิ้ม
อือหือ
คุณบีสวิท
ครับ
คุณวิทย์ไฮเปอร์
อืม
คุณกั้งสุทธิลูด
กงสุติราช
เริ่มมาเริ่มมาแล้วครับแล้ววันนี้จะให้ผมทำอะไรครับพี่
ก็เรียนเสียงศิลปินดารา
โอ้โห
เอ
จะเป็นคาเฟ่ว่างั้นเถอะ
อ ใช่ครับ
เป็นใครครับ
เอาดังๆหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่าเอาพี่เบิร์ดธงชัย
สวัสดีจ้าเบิร์ดร้องทุกวันนะจ้าทุกท่านครับมารับกล่องกันได้หรือยังครับรีบมารับกันเลยนะครับผม
อ่างเถิดเทิง
สวัสดีครับไอ้น้องชาวส่งความสุขวันนี้วันดีมารับกล่องกันแล้วหรือยังรีบมารับนะ
แอดคาราบาว
สวัสดีครับพี่น้องครับแม่วันนี้สมาชิกส่งความสุขมากันเยอะขนาดนี้ครับรีบมารับกล่องกันครับพี่น้อง
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
แหมจริงๆนะเชียร์ท่านผู้ชมกล่องเกิดกันมีเยอะแยะเยอะแยะรีบมารับกล่องไม่ต้องไปยุ่งกับที่ไหนแล้วจะรีบมารับนะจ๊ะเด้อ
อืมสุดยอด
โอ้
โอ้
<laughs> ว่างมากว่างั้น แหม เยอะจริงๆก็บอกว่า
วันนี้ก็อ่าวันนี้ก็เออครับเอ๊ะ
อยากให้เรามีหลากหลายอยากให้คุณผู้ชมมองดูว่าการจัดรายการ
ครับ อือฮึ
Digital Today เนี่ย
ครับ
หลากหลายอารมณ์
อืม
ผมบอกว่าช่องนี้ช่องเดียวสามารถหนึ่งอารมณ์ของความสุข
ครับ
อารมณ์ของเรื่องของเอ่อการให้ประชาสัมพันธ์ต่างๆข่าวสารต่างๆก็อยากให้พี่สมยศเนี่ยส่งมอบตรงนี้ให้ประชาชนด้วยนะครับก็ส่งความสุขให้กับสมาชิกอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้มีเรื่องอะไรเอ่ย
ถูก ถูก เรื่องวันนี้ที่เราที่เราจะมา ที่จะมาคุยให้ท่านผู้ฟังว่าเรื่องลิขสิทธิ์บอลพรีเมียร์นะครับ
ครับผม บอลพรีเมียร์เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณสมยศจะพูดเป็นอ่างเถิดเทิงนะฮะบอลพรีเมียร์ลีกได้ไหมนะพี่ได้ไหมได้ไหมลองนิดนึงดิอ่ะ
อ่า
อ่ะคำว่าบอลพรีเมียร์ลีกเป็นเสียงอ่างเถิดเทิง
บอลพรีเมียร์ลีกโอ้
โอเคครับอ่างตายแล้วคุณผู้ชม พี่สมยศครับผมสอบถามเรื่องสิเพราะผมจากผมเป็นคนแบบเจ้าหนูจำไม่
ครับ
อยากรู้อยากเห็นอยากรู้ว่าเออเฮ้ยตอนนี้อ่า ซี ที เอช หรือฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตอนนี้มันอยู่กับพวกเราแล้ว
ครับ
อยากรู้ว่ามีลิขสิทธิ์ไหมพี่
อ๋อมีสิคุณปอง
อ่าเป็นยังไงลิขสิทธิ์
เรื่องลิขสิทธิ์นี่มันแยกเป็นสองประเภท
ครับ
สำหรับบ้านพักคือชมในบ้านพักอาศัยคุณปองเอาไปดูเอง
อืม ครับ
นะครับ กับเพื่อพ่อแม่พี่น้องอ่านี่คือลิขสิทธิ์ในบ้าน
อืม ครับผม
อีกแบบนึงก็คือเชิงพาณิชย์สำหรับร้านค้าร้านอาหารผับอะไรพวกนี้ผับผับ
อ๋อ ผับนี่ก็สำคัญนะต้องบอกว่าเนื่อ่งจากว่าเรื่องของผับเนี่ยว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยการดูบอลเนี่ยบอกเลยนะว่าการดูบอลที่บ้านคนเดียวอ่ะมันไม่มันเท่ากับดูแบบ
ใช อ่าฮะ ครับ ถูกไหม
เนาะ
เออมีไว้ก็
อยู่กับเพื่อนเพื่อนฝูง
ติดไว้ก็ไม่ได้ดูแต่ว่าก็อยากดูนะ
อ่า
ก็ต้องคือต้องติดที่บ้านด้วย
ถูก
ใช่ไหม
พอบ้านบอกว่านี่คือเขาเรียก family ที่น่ารักเนื่องจากว่าเรื่องของคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเชียร์ทีมหนึ่งคุณแม่เชียร์ทีมหนึ่งผมก็อยากจะแนะนำว่าอยากให้เป็นครอบครัวที่มีความสุข
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับถามหนึ่งครับเรื่องของราคาเรื่องของบ้านในการติดตั้งราคาเท่าไหร่อ่ะ
ครับถ้าลูกค้าส่งความสุขนะลูกค้า
ครับผมลูกค้าเดิม
ลูกค้าเดิมเลยนะครับราคาที่สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเริ่มต้นดูพรีเมียร์ลีกได้แล้ว
ครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับและในการดูบอลพรีเมียร์ลีกนี่คือดูได้เยอะไหมสำหรับตัวนี้
ตัวนี้ได้สำหรับแมนซินะครับตลอดฤดูกาล
แมนซี ก็คือไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้เนี่ยเจอกับเช่น
แมนยู
แมนยูลิเวอร์พูล
อ่าใช่เชลซี
ก็คือดูได้
ดูได้
แต่ถ้าแบบคู่เป็นเชลซีกับเจอลิเวอร์พูลนี่
ครับ ครับ
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้
อ๋อก็แล้วสามร้อยห้าสิบบาท
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่ใช่ของลูกค้าเดิมเราจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับผม อืมนั่นคือลูกค้าใหม่นะไม่ใช่ลูกค้าเดิมของเรา
ใช่ ใช่ครับ
นะครับและตรงนี้แล้วว่าจุดแรกราคาที่สามร้อยห้าสิบบาท
ครับ ครับ
แต่บางท่านก็มีมีห้องนอน
มีห้องนอน
มีหลายห้องบ้านหลังใหญ่ว่างั้นเถอะ
ห้องนั่งเล่น
ครับผมอยากจะติดเพิ่มเติมเนี่ยเอ่อเท่าไหร่
ครับ ค่าบริการเพิ่มเติมก็คือรายเดือนสองร้อยห้า สองร้อยบาท
ครับผม
นะครับต่อจุด
อืม
ครับ
และอย่างนี้ถามนิดนึงพี่แล้วอยากว่าอยากดูครบทุกคู่เลยอะแบบในนี้ผมติดลิเวอร์พูลด้วย
ครับ โอ้โห อืม
ติดกับอาร์เซนอลด้วยเชลซีด้วยอยากดู
ครับ ชอบชอบหมดเลยอยากดูดาราทุก
คือ ผมอยากดูการสไตล์การยิงเขาการทำประตูของเขาชอบ
อืม ครับ
อย่างนี้ดูครบทุกคู่เท่าไหร่
ราคาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้คือครบหมดเลย
สามร้อยแปดสิบแมตช์เลย
แม่ดีจริงเลยคุณผู้ชม
อ่าฮะ
นี่ความรู้เบื้องต้นของคุณพิจมยศจริงๆนะครับผมขอขอบคุณแทนสมาชิกส่งความสุขทุกท่านด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีพี่นะครับผมก็ทำคนเดียวกันไป
ครับ ครับ
<laughs> ข้อมูลผมไม่ค่อยปึกต้องบอกผมไม่ค่อยปึกพี่เขาดีสุดผมผมเป็นตัวแทนดีกว่า
ไม่ใช่เป๊ปซี่
นะครับ ทำไมล่ะจ๊ะ
<laughs> ดีที่สุด
อ่าแต่ผมก็เป็นเดอะมอลล์นะครับมีทุกสิ่งให้เลือกสรร
ล่ะ
โธ่คนอย่างผมแต่แต่คุณผู้ชมหรือสมาชิกส่งความสุขเนี่ยบอกรู้ไหมเหมือนใคร
ครับ เหมือนอะไรครับ
คุณผู้ชมครับสมาชิกส่งความสุขเหมือนการบินไทย
โอ้โหเพราะ
รักคุณทัพฟ้า
โอ้โห
น่ารักเอางี้คุณผู้ชม
ครับ
ท้ายรายการเราเช่นเคย
ครับ
วันนี้เรามีคำถาม ถามว่าถ้าอยากดูบอลบอลครบทุกคู่เนี่ยต้องจ่ายที่ราคาเท่าไหร่
ครับ
เอาครบทุกคู่เลยนะ
สามร้อยแปดสิบแมตช์เลย
อ่า
ครับ
ราคาเท่าไหร่ถ้ารู้แล้วโทรไปเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ สี่ สี่ แปด หรืออีกหนึ่งเบอร์
ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง ห้า แปด แปดถึงเก้าศูนย์
ครับผมแล้วนี้นะครับเสียดายจังเลย
ครับ
เวลาหมดหมดเวลากับรายการ Digital Today กับผมปองขวัญดอกกระโดน
Digital Today ผมสมยศนามพุทธา
ต้องลำลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรัก